สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เคลื่อนไหวไม่หยุด เบลล่ายังเคลื่อนไหวไม่หยุด หลังเวียร์เปิดตัวคบสาวคนใหม่ จริงๆ แล้วเบลล่ารานีแคมเปญมีคิวงานที่ต้องเปิดตัวเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ Acute Soft เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่ด้วยพบว่าติดเชื้อโควิด -19 การจัดงานจึงต้องเลื่อนออกไป เพื่อให้เบลล่าพักรักษาตัวให้หายดีก่อน แต่ระหว่างนี้ใครที่คิดถึงเบลล่าสามารถติดตามผลงานโฆษณาของเบลล่าไปพลางๆ ที่ออนแอร์ทุกช่องทางได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป โดยในภาพยนตร์โฆษณาชุดนี้เป็นการแปลงโฉมเบลล่าให้ย้อนอดีตไป ทั้งเป็นคลีโอพัตราและฮองเฮา เพื่อสื่อถึงการเริ่มต้นนวัตกรรม หรือสิ่งใหม่ๆ ในทุกๆยุคที่เริ่มต้นอาจจะไม่ได้คุ้นเคย แต่จำเป็นต่อการใช้งาน งานนี้เบลล่ามาในทุกยุคจนถึงปัจจุบันที่ตั้งคำถามว่าทำไมทุกคนต้องใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดตา ซึ่งพอได้ลองแล้วงานนี้เบลล่ามารับรองเองเลยว่า ถ้าทำความสะอาดขอบตาทุกวัน สุขภาพตาดี มองโลกสดใสแน่นอน หมายเหตุการถ่ายทำโฆษณาถ่ายทำภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด และมีการถ่ายทำไปตั้งแต่ช่วงปี 2565 ในเดือนมกราคม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ